สวัสดีค่ะ เจอกันช่วงบ่ายๆนะ ยังร้อนอยู่นะคะ วันนี้มีแดดด้วย วันนี้มีแดดนะ มาช้านิดหนึ่งตอนแรกว่าจะมาบ่ายโมง มาไม่ได้นะ แดดยังไม่ไปไหนเลย วันนี้มีแดดนะคะ เด็กๆยืนใต้ร่มไม้กัน สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการช่วยกดไลค์และเป็นกำลังใจให้กับเรานะ สวัสดีค่ะคุณแม่ใหม่ สวัสดีจ้า นะน้องมุกนะมองชัดไหมคะแม่ ไลฟ์ชัดหรือเปล่า มันก็วันนี้มีแดดนะ วันนี้มีแดด
ไปทำอะไรก็ระยะหูกะอาไอ้คุณเดินไประยะ
ขยะ แม่ลูกยืนคนละฝั่งต้นไม้นะ วันนี้ร้อนอยู่นะคะแม่ แต่ว่าเริ่มจะครึ้มๆมาแล้วนะเริ่มจะครึ้มๆมา ไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่า เมื่อวานฝนไม่มานะ เมื่อเมื่อวานฝนไม่มาเห็นเราเอาทรายมาลงหรือเปล่า กลัวทรายเราหรือเปล่า นอนกันสบายใจเลย เมื่อวานน้องมุกนอนแต่สองสองสามทุ่มหรือเปล่าเนี่ยแหละ นะนอนไวมาก นอนคนละทีนะ ตัวเล็กนอนหลังนะน้องมุกนอนก่อน นอนคนละที สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า มาเด้อแม่แม่นะเมตตาเปิดร้านให้กับน้องได้นะคะ เมตตาเปิดร้านเปิดประเดิมให้กับน้องมุกได้นะคะ ผลไม้ก็เช่นเคยนะคะแม่แม่จ๋าผลไม้สามสิบตะกร้าเช่นเคยนะคะ ยังไงก็ฝากแม่แม่นะทุกท่านด้วยนะคะ เมตตาเปิดร้านให้กับน้องนะคะ ได้กินได้ทาน ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน เมื่อวานอากาศดีนะ วันนี้ร้อน แล้วก็เพิ่งครึ้มๆมาอีก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ สวัสดีจ้า กองทรายก็ลงกันเรียบร้อยนะ ได้คนละสามกองนะแม่แม่ ได้คนละสามกอง นี่ ด้านนู้นของน้องมุกนะคะ เรียบไปละ นะ ได้คนละสามกอง ฝนตกมาก็ไม่ต้องกลัวแฉะเนาะ และนอนสบาย อยู่ใกล้กำแพงก็ต้องเฝ้ากันตลอดนะทั้งวันนะคะ ถ้าอยู่ใกล้กำแพงแบบนี้เพราะว่าอยู่ร่มเนาะ อยู่ร่มต้นไม้นี้อยู่ติดกับกำแพงนะ ก็เลย นะต้องเฝ้ากันทั้งวันเลยนะ กลัวถูกำแพงเขาพัง นะนั่งเฝ้ากัน แล้วถูกำแพงก็พังนะ ทำไม่เป็นเด้ เครื่องไลฟ์ของเราจะ ได้หรือเปล่าเนาะ ยังไม่มีร่มเท่าไหร่นะตรงนี้ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ แม่แม่จ๋านะเปิดร้านเปิดประเดิมนะคะ นะวันนี้ก็ ยังมีกล้วยอยู่นะแม่แม่นะนะกล้วยหวานๆนะ กล้วยหวานๆเลยนะสุกงอมมากๆ ทานข้าวกันหรือยังเนาะแม่แม่ จะได้ไหมเนาะนี่ร้อนเครื่องร้อน เมตตาเปิดร้านให้น้องได้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยจ้า ช่วงนี้หลายที่ฝนเริ่มตกกันแล้วเนาะแม่ๆเนาะ ได้คลายร้อนลงนิดนึงเนาะ ไม่ใช่ว่าไลฟ์ไปไลฟ์มาแล้วเครื่องตัดไปเฉยๆนะร้อน ร้อน สวัสดีจ้า เข้ามาทักทายพูดคุยกันก็ได้นะคะแม่แม่จ๋าจะได้ไม่เงียบไม่เหงาเนาะ คุยกันได้จ้า โอ้ย โอ้ย <coughs> <coughs> หลับสบายตั้งแต่คืนแรกนะคะ <coughs> หาที่หลบแดดก่อน แดดส่อง น่าจะประมาณบ่ายสอง กว่าๆเนาะ ลมถึงมานะคะแม่ หลบแดดก่อนหลบแดดก่อน สวัสดีจ้า หลบแดดก่อนนะแม่แม่ผลไม้ตั้งอยู่ด้านข้างนะ เห็นน้องช้างก่อนแล้วกันเนาะ หลบแดดก่อนสักนิดนึง มีความหลบแดดนะจะไม่เห็นผลไม้นะคะแม่แม่ หลบแดดก่อน ส่วนตรงน้องช้างนี่ ร่ม ร่มตลอดนะจะจะจะแดดช่วงเช้า ไม่นานนะแป๊บเดียว หลบแดดก่อนแป๊บหนึ่ง สักประมาณบ่ายสองกว่าๆถึงจะถึงที่ตรงแม่ควานนั่งไลฟ์นะคะ เป็นไม้หินอ่อนแล้วมันลากลำบาก <laughs> ไม้หินอ่อนแล้วลากลำบากนะคะแม่แม่ วันนี้นั่งพื้นกันเลยทีเดียวนะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า หรือว่าเราจะเอากระบะปูนมาวางกันดีกว่าเนาะ กระบะปูนมาวางจะได้เห็นผลไม้ เรียนเชิญได้นะคะคุณพ่อคุณแม่สาวแวะเมตตาเปิดร้านให้กับน้องมุกด้วยนะคะ นี่ยืนจ้องกันตาละห้อยเลยนะคะ ยืนจ้องกันตาละห้อยเลยจ้าแม่แม่นี่ เมื่อคืนเขาหลับก่อนเพื่อนเลยนะก็ได้กองดินใหม่แล้วเขาก็นอนบนกองดินเลย เขานอนบนกองดินเลยนะก็สบายเขาเนาะ เย็นๆเนาะดินทรายเย็นๆ กินอิ่มแล้วก็นอนหลับสบายเนาะแม่เนาะ กินอิ่มนอนหลับสบายเลยนะคะแม่ นี่ อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแดด แดดส่องนะคะแม่แดดส่อง <coughs> เสียงเริ่มไม่มีแล้ววัน วันก่อน <laughs> วันก่อนนะที่มาถึงฝนตก นะฝนตกแล้วก็เดินตากฝน สวัสดีค่ะ คุณแม่ยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยค่ะ สวัสดีจ้าแม่จ๋าสวัสดีนะคะ ร้อนนะกลัวเครื่องไลฟ์ของเราตัดวันนี้มีแดดนะมีแดด อากาศร้อนร้อน ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าน้องมุกน้องมุกได้ยินเสียงอะไรไหม นะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เย่เย่นะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ที่เมตตาปิดร้านให้กับน้องมุกขอบพระคุณมากๆเลยจ้า กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ขอบพระคุณขอบพระคุณนะคะโอ้ดีใจอยู่ทางนู้นละดีใจอยู่ทางนู้นละนะโอ้ดีใจอยู่ทางนู้นแล้วขอบพระคุณคุณแม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เมตตาปิดร้านให้กับน้องมุกนะคะได้กินได้ทานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยได้อิ่มเนาะ เดี๋ยวขอแบ่งให้ตัวน้อยกินด้วยเนาะแม่เนาะ <laughs> แบ่งให้ตัวน้อยกินด้วยนะนั่น นั่นโชว์อะไรให้ดูเนาะ นี่ อีกคนหนึ่งก็จ้องใหญ่เลย นะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยจ้า เดี๋ยวป้อนก่อน มองเห็นหรือเปล่าเนาะคุณแม่ เดี๋ยวป้อน เดี๋ยวเทผลไม้ก่อน นะคะ จ้ากราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ใจดีมากๆเลยนะ ที่เมตตาปิดร้านให้กับน้องมุกขอบคุณจ้า สองจ้า สี่ค่ะ หกค่ะ แปดค่ะ สิบค่ะ สิบสองจ้า สิบสี่ค่ะ สิบหกค่ะ แปดค่ะ ยี่สิบค่ะ เดี๋ยวจัดผลไม้มาเพิ่มก่อนนะคะคุณแม่จ๋าเหลืออีกสิบตะกร้านะคะ จ้าป้อนต่อนะคะ คุณแม่จ๋ายี่สิบสองจ้า ยี่สิบสี่จ้า ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบ แปดค่ะ สามสิบค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณจ้า อาสวยๆก่อนน้องมุกสวยๆก่อนขอบคุณค่ะ สวย สวยหรือยัง โอ้ยทางนั้นก็ขอนะทางนั้นก็ขอนะ แบ่งทางนู้นด้วยเดี๋ยวมองหน้ากัน
ครับพอแล้ว
ครับด้วยครับด้วยสวยๆก่อนจ้า
ครับ ครับพอแล้ว
เรารอกันนะจ้า
รอ ครับ